ตำนานดอกบัวสวรรค์ การครั้งหนึ่งนานมาแล้วสวงสวรรค์อันงดงามมีเทพธิดาองค์หนึ่งนามว่าบุตรบานางมีรูปโฉมงดงามเป็นที่เลื่องลือ แต่ภายในใจกลับรู้สึกเบื่อหน่ายชีวิตที่จำเจ นางปรารถนาที่จะสัมผัสประสบการณ์ที่แตกต่าง จึงตัดสินใจที่จะลงมายังโลกมนุษย์ บุตรบาอ้อนวอนต่อพระอินทร์เพื่อขอพรให้ตนสามารถกายลงไปในโลกมนุษย์ได้ พระอินทร์เห็นแก่ความตั้งใจจริงของนาง จึงประทานพรให้บุตรบาสามารถแปลงกายเป็นอะไรก็ได้ตามที่ใจปรารถนา บุตรบาครุ่นคิดอยู่นาน ว่าจะแปลงกายเป็นอะไรดีนางมองลงไปยังโลกมนุษย์ เห็นทุ่งดอกบัวที่กำลังเบ่งบานอย่างสวยงาม นางจึงตัดสินใจที่จะแปลงกายเป็นดอกบัว เพราะดอกบัวนั้นเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์และความเมตตา เมื่อตัดสินใจได้แล้ว บุตรบาก็ร่ายมนต์แปลงกายของตนเองให้กลายเป็นดอกบัวสีชมพูอ่อนที่งดงาม นางลอยละลิ้วลงมาจากสวรรค์สู่โลกมนุษย์ และไปเติบโตในสนามเล็กๆกลางป่าใหญ่ ในสนามแห่งนั้นบุตรบาได้พบกับเพื่อนใหม่มากมายทั้งปลากบและแมงต่างๆ พวกเขาทั้งหมดต่างก็ชื่นชมในความงามของบุตรบา และเข้ามาพูดคุยกับนางอย่างเป็นมิตร บุตรบาได้เรียนรู้ถึงความแตกต่างของชีวิตในโลกมนุษย์ ได้สัมผัสถึงความรักความเมตตา และความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่นางไม่เคยได้รับบนสวรรค์วันหนึ่ง มีพรานป่าผ่านมาพบดอกบัวที่งดงาม เขาต้องการนำบัวไปถวายพระราชา จึงพยายามที่จะเด็ดดอกบัว เมื่อบุตรบารู้ว่าพรานป่าต้องการเด็ดตนไป นางก็รู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมาก นางไม่ต้องการที่จะจากเพื่อนไป จึงร่ายมนต์ป้องกันตนเองทำให้พรานป่าไม่สามารถเด็ดดอกบัวได้ พรานป่าพยายามอยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จ เขาจึงตัดสินใจที่จะกลับไปบอกพระราชา พระราชาทรงสนพระทัยในเรื่องราวของดอกบัวประหลาด จึงเสด็จไปยังสนามด้วยพระองค์เอง เมื่อพระราชาทอดพระเนตรเห็นดอกบัว พระองค์ก็ตกตะลึงในความงามของดอกบัว พระราชาทรงทราบได้ทันทีว่าดอกบัวดอกนี้ไม่ใช่ดอกบัวธรรมดา แต่เป็นดอกบัวที่มีเทพธิดาจำแลงกายมา พระองค์จึงตรัสด้วยความเคารพว่า ข้าแต่เทพธิดาโปรดแสดงกายให้ข้าเห็นเถิดทันใดนั้นดอกบัวก็ค่อยๆ กลายร่างเป็นเทพธิดาบุตรบา พระราชาทรงก้มลงกราบแทบพระบาทของนาง บุตรบาเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พระราชาฟัง พระราชารู้สึกซาบซึ้งในความดีของบุตรบา และขอให้นางอยู่ช่วยเหลือประชาชนของพระองค์บุตรบารับคำ และอยู่ช่วยเหลือประชาชนด้วยความเมตตาและความรักตลอดไป